ไปยังไงคะวันนี้
ก็อยากให้คนที่ลดความอ้วนนะคะ
อ่า
ลดไปก่อนเลย
ใช่
<laughs> ลดไปก่อนไม่ใช่
ไม่ไงการกิน <laughs> ใช่เราจะลดไปด้วยกันแต่ว่า
ก็เรากำลังจะลดอยู่ เออ ใช่
มันชวนผมกินอีกแล้วนะครับผม
อ่าค่ะ
แต่ว่าการกินนี่คือมันมีความสุขอะนะ
ใช่กินแล้วมีความสุขเข้าใจว่าหลายคนอ่ะที่ชอบกินอ่ะมันก็จะมีความสุขอยู่แล้วเนาะแล้วการที่อยู่ดีจะแบบเฮ้ยต้องหยุดกินกระทันหันมันอาจจะทำให้เราเครียดได้เนาะดังนั้นก็
เออ อืมอืมอืม อืม
ค่อยๆลดไปค่ะ ค่อยๆลดไปถ้าใครได้ดูงานวันนี้ก็อาจจะรู้เรื่องวิธีการลดเนาะอาจจะรู้วิธีเขาเรียกอะไรรู้ปัญหาที่มันทำให้เราลดไม่ลงด้วยค่ะ
ครับผม อืม ใช่ก็เพราะปัญหาสำหรับคนอ้วนเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ได้อ้วนเพราะการกินอย่างเดียวแต่อาจจะเป็นจากกรรมพันธุ์หรือว่าจากอะไรบ้างนะจากฮอร์โมนจากโรคอ้วนเลยก็แต่ละคนก็ต้องหาวิธีแบบลดที่แตกต่างกันก็เลยแบบวันนี้เราอยากมาแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหลายคนด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ฮอร์โมน
อย่างกัสเองอยากมีคำแนะนำไหมบางคนแบบกำลังเริ่มตั้งใจอยู่แต่แบบว่าโดนแบบโอ๊ยมาทักอะไรแรงอะไรแบบ
ก็จริงๆอ่ะโดนทักอ่ะโดนทักเองเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆใจเรามันต้องเข้มแข็งด้วยในระดับหนึ่งค่ะจริงๆคำพูดของคนอื่นเนาะที่ไม่ใช่คนรอบๆตัวก็บางครั้งก็ปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านไปแต่จริงๆแล้วคำพูดของคนที่อยู่ใกล้ๆตัวจริงๆสำคัญกว่าก็คือ
เออ อืม ใช่ใช่
ควรเป็นกำลังใจให้กันมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับผม อืม
ที่ผ่านมาการถูกทักเรื่องรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันบั่นทอนกับตัวเรามากแค่ไหน
ไม่บั่นทอนค่ะมีคนทักว่าอ้วนแบบว่าท้องอะไรเงี้ยมา2 ปีละ
อ๋อ
อืมอืม
เป็นช้างแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่คลอดสักที
ใช่ <laughs> ไม่ไม่เออ
นะคะ
สู้เขานะ
สู้สู้
ค่ะ
กัสก็สู้เขากลับนะ
สู้กลับเลยใช่
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ทำไม ทำยังไงให้ใจเรามันรู้สึกว่าแบบไม่รู้สึกไป คิดมากกับคำพูดแบบนั้นนะครับแบบ
จริงๆไม่ว่าเราจะผอมกว่านี้หรือเราจะอ้วนกว่านี้เราก็จะโดนวิจารณ์เป็นปกติอยู่แล้วอะดังนั้นถ้าเราเก็บคำวิจารณ์ทุกคำวิจารณ์มาใส่ใจมันก็จะแบบ มันก็จะหนักแล้วมันก็จะ
มันจะเครียดด้วย
เครียดไปเปล่าๆอะไรเงี้ยบางครั้งปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านค่ะ
อืมอ่า
แต่บอกว่าการลดความอ้วนนี่คนรอบข้างก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างตัวเราเองที่คนรอบข้างช่วยเหลือเรายังไงบ้าง
สำคัญ เหมือนแน็กเลยนะจริงๆอะเวลาลดน้ำหนักอะถ้ามีใครกินข้าวในบ้านหรือกินแล้วมันได้กินเราอะอันเนี้ยคือ
ให้กินเราคืออะไรวะ
มันไม่ได้เราอะได้กินอะได้กินอาหารอะมันจะทำให้เราอะยิ่งหิวอะนึกออกไหมดังนั้นอะสิ่งที่คนรอบข้างช่วยได้นอกจากเรื่องคำพูดแล้วอะจริงๆก็คือเรื่องการกินเนี่ยค่ะกินอะไรที่มันหอมน้อยหน่อยหรือแบบ
เราได้กินเออ อ่าครับ อืม อืมอืมอืม
อยู่ห่างๆหน่อยอะไรเงี้ยหรือไปกินนอกบ้านได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ อืม
อย่างแน็กเองนะคะติดหล่อเหมือนกันของเราเองการดูแลรูปร่างของเราล่ะคะต้องปรับแปลงยังไงบ้าง
ครับผมก็คือผมเป็นช่วงๆนะบางช่วงผมก็จะปล่อยตัวแต่ความฝันผมเนี่ยตอนนี้ก็คืออยากกลับไป กินเต็ม100% มันมีความสุขต่างต่างกันนะพี่การที่แบบว่าเราไม่ต้องคุมอาหารเพราะว่ายังไง
เออ
จริง
ก็ต้องยอมรับว่าการที่เราจะลดน้ำหนักลงได้เยอะมากหรืออะไรเนี่ยมันต้องมีการคุมอาหารเกี่ยวกันด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแล้วเราก็ไออาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมันก็ไม่อร่อย
มันต้องเลือกกินอีก
<laughs> พออาหารที่มีประโยชน์เกินหรือแบบกินดีเกินมันก็ไม่อร่อยเพราะว่าไอสองของที่เรากินเนี่ยมันส่วนใหญ่จะแบบมีผลที่ทำให้น้ำหนักขึ้นไวอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันก็อยู่ที่จังหวะช่วงชีวิตนะครับผมถ้าช่วงไหนผมอยากลดของผมเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าผมยังเป็นคนที่แบบคือเป็นคนที่เวลาทำอะไรปุ๊บมันดันแบบสุดมากๆเลยครับมันเลยแบบว่ายังทำได้แต่สำหรับบางคนเนี่ยมันก็อาจจะยากก็ต้องแบบคอยเป็นกำลังใจให้กันนะครับใช่
ฝาก
ถามถึงคนที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาอยู่ตอนนี้เลย
ประวันอ้วนโลกค่ะ
ไม่ใช่กูค่ะ
อ้าว กลัวทอด
ค่ะ
สำหรับ เอาเป็นว่าฝากสำหรับใครฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคน แม่งหงอยเลย
เราก็มองบ่อยนะเราก็มองเพื่อนบ่อยนะ
ไม่ผมชอบแกล้งกันก็คือว่าอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่แบบว่ากำลังแบบว่าอยากเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนหุ่นตัวเองหรือแบบอยากลดน้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยข้อดีของอย่าขำเยอะเลย <laughs> ข้อดีก็คือยังไงการดูแลตัวเองเนี่ยมันก็มีผลที่ดีมากกว่าอยู่แล้วเนาะถ้าเราแบบว่าทำได้มันก็เป็นอะไรที่ดีก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเพราะว่าการอ้วนเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยมันไม่เป็นอะไรเลยนะแต่สำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะมีโรคบางโรคที่ตามมาเอาเป็นว่าสำหรับผมก็คือว่า ก็ถ้ามันอ้วนแล้วยังมีความสุขแล้วสุขภาพมันดีอ่ะก็ไม่เป็นไรก็มันตัวสุขภาพมันอะไรเงี้ยเราจะได้แบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอ่ะอันนั้นก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
กันละคะ
ฝากอีกรอบหนึ่งก็ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะเคยบอกทุกไลฟ์ค่ะเวลากินนะบอกว่าจริงๆคนที่จะลดน้ำหนักมันอยู่ที่ใจก่อนอย่างแรกดังนั้นอ่ะถ้าตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่พร้อมที่จะลดอ่ะก็กินไปก่อนแต่ถึงจุดหนึ่งพอมันมองเรื่องสุขภาพอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะถึงจุดนั้นอ่ะค่อยเริ่มลดก็ได้อะไรเงี้ยลดเพื่อตัวเองไม่ต้องลดเพื่อคนอื่นใช่ค่ะอยากเป็นกำลังใจให้
ใช่
โอเคอินเสิร์ตกันนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่เจอกับกูนี่แหละ ไม่ขอบคุณที่มันช่วยจำสคริปต์ไง
เพื่อนคุณแต่งงานมีลูกแล้ว
แจ็ค
อ๋อ
ยินดีด้วย
คุณไปร่วมยินดีในงานเขาไหม
โอ้โหวันนั้นผมติดงานแล้วมันไกลไกล
เขาเชิญคุณใช่ไหม
เชิญมีทักทายคุยกันครับผมก็แบบแจ็คกับผมก็นานๆ
เห็นไหมมึงกับกูสองคนเนี่ยที่เป็นคนเลว ใช่ปะล่ะ
ไม่ยังไงเรารักกันอยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกันตั้ง20
รักรัก
ปีอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าก็คือยินดีด้วยมาจริงๆภาพแจ็คนี่ผมแทบจะ
แล้ว
นึกไม่ออกเลยนะ
นึกไม่ออกว่าเจจะแต่งงานไม่มีภาพเลยอะ
ซึ่งพอมันแต่งงานโอ้เราก็ยินดีด้วยมากๆแล้วก็ได้เจอถ้าเขาแบบมีความรักที่ดีเนี่ยก็เราก็ยินดีสุดๆเลยต่อไปก็รอ คู่เนี่ยแหละ
มีได้ข่าวว่าฝั่งเธอเขาวางแผนมีลูกแล้วไม่ใช่หรอ
มึง
คือฉันน่ะมันก็ยังไม่ได้แต่งไง
เจอพี่เจมส์กี่ปีแล้ว
8-9 ปีละ
กูเจอกัน3 ชั่วโมง
เดี๋ยวมึงก็แต่งเร็วกว่ากูเชื่อดิ
แล้วการได้ไปยินดีกับทางแจ็คหรือยังคะ
เออไป
จริงๆก็ยินดีทางข้อความไปแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่แจ็คบอกอะไรเงี้ยก็ได้ยินดีกับแจ็คไปแล้วอะไรเงี้ยแต่คือวันนั้นน่ะมันตรงวันเกิดพอดีวันที่14อ่ะ
ใช่ รักเกิด
แล้วคราวนี้ก็นัดกินข้าวกับที่บ้านไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะที่บ้านผู้ใหญ่ก็มาเยอะอะไรเงี้ยก็
ยัง
เลยไม่ได้ไป
ผมกับกัสยังได้เจอเขาอีกเยอะยังได้เจอเขาอีกตลอดไป
ใช่ใช่
เขา
นั่นแหละครับ
ทวงซองช่วยงานไหมคะ
เออทงทองไหม
โดนทวงซองไหม
เฮ้ยมันไม่ทวงว่าผมนะไม่มี
ไม่ทวงนะ
เขารอเก็บทีเดียวหรือเปล่า
ไม่แจ็คมันรู้ว่าเราไม่มีตังค์
รอเก็บทีเดียว ใช่ใช่
ใช่เนอะ
อันนี้แหละ
แต่ว่าเป็นเพื่อนรักทั้งทีถ้าเกิดจะจ่ายทั้งทีต้องใส่เท่าไหร่อะคะ
โอ้ย200ก็พอ
200ก็พอผม 150
เนอะ 150เออ
เราใส่ใจไปพอแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สองคนลุ้นไหมคะที่จะได้เห็นภาพเขาในการเป็นพ่อคนเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอดูค่ะเพราะว่าแจ็คก็ มันนึกไม่ออกจริงว่าอยู่ดีวันหนึ่งแจ็คจะได้แต่งงานแล้วก็มีลูกขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
ซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ เพราะว่าเราก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าแจ็คเป็นพ่อจะเป็นยังไง
ใช่ ผม ผม ผมขอให้มันเป็นคนดีคนดีได้ยาวๆนาน
คนดีคนดีเหรอ
เป็นคนดีคนดีก็แบบเราก็แบบในฐานะเพื่อนสนิทพี่สนิทนะเราขอให้มันเป็นคนดีคนดีได้นานๆแล้วก็แบบว่า
เออ
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เพราะว่าสำหรับผมอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเรามองอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่ามันอายุเท่าไหร่แล้วมัน33 34แล้วมันเป็นเรื่องปกติของคนวัยนี้แล้วเราก็คงยินดีแล้วก็คอยดูการแบบต่อไปว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายผมสองคนก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน
อ่าเราก็ชงเข้ากันเองอะเนาะ
เออใช่ใช่ เออครับผม
คนก็อาจจะจำภาพพวกเราเป็นแบบว่าสังสรรค์แบบสนุกสนุกเฮฮาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วโหมด
ใคร
ซีเรียสโหมดที่มันแบบจริงจังของพวกเราเองมันมีเกิดขึ้นบ้าง
ม
มีทุกคนโห
ี
มดนี้มีทุกคนครับผมถึงผมจะดูเรียกว่าอะไรวะปัญญาอ่อนยังได้เลย <laughs> เออติงต้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีโหมดที่จริงจังบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติของคนทุกคนอยู่แล้วครับผม
ติงตองติงตองอืม ค่ะ
เรารู้สึกแบบมันมาได้ถึงขนาดนี้แล้ววันที่เราคบกันมาตั้งแต่เด็กๆจนวันนี้ เพื่อนเราคนหนึ่งไปมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆมันก็ถ้าตามหลักความจริงนะมันก็ไม่แปลกอะไรมากหรอกเพราะว่าจริงๆเพื่อนนอกวงการอะไรเราก็มีอีกเยอะแล้วก็ ในช่วงเย้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เรา
ในช่วงวัยเดี๋ยวนี้สำหรับผมอ่ะคือบางคนเนี่ย26 27 22 23เขาถ้าเขาพร้อมเขาก็แต่งงานเราก็ต้องยินดีกับทุกคนอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติมากและสำหรับแจ็คกับพวกผมเนี่ย
แต่งงานไปแล้ว
เย้
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ต่อเลย
เราอายุเนี่ย30กันแล้วเกิน30กันหมดแล้วเป็นเรื่องปกติมากๆถ้าแบบเราพร้อมที่จะดูแลกันอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ยินดีมากก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เพื่อนกันในทุกๆคน
น่าจะเป็นหลานคนแรกของแก๊งแฟนฉัน
โอ้ยไม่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 จริง
ไม่ มี
อ๋อมีเหรอ
แก๊งคนฉันเนี่ยรวม20 10 10กว่าคนได้นะก็คือว่าหลายคนก็มีแฟนมีครอบครัว
10 กว่าคน มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วค่ะ
น่ารักน่ารัก
ใช่
ที่เราก็อาจจะเป็นสองคนสุดท้ายของแก๊งใช่ไหมที่ยังไม่ได้แบบ
เอ้ยไม่
ผมกับมันเนี่ยแข่งกันท้ายสุด
เออ
แข่งกันท้ายสุดแต่ว่าเดี๋ยวก็มาดูว่าใครไปก่อน
คิดว่าใครจะท้าย
คิดว่า
เออใครจะ
ก่อน
ใครจะใครสุดท้าย
ไปก่อน
คิดว่าใครคิดว่าใคร
คะ
ฉันว่าแน็กแต่งก่อน
ผม
นะแต่เรามีภาษีงบมาตั้งหลายปีนะ
อ่า
เออ
เก็บตังค์อยู่
เออ
ค่ะ
แต่เรารวยแล้ว
รวยแล้วรวยแล้ว
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
เปย์
รวยแล้ว
ไม่มี
สาว
ไม่มีผมยังให้ว่ากัตน่าจะแต่งก่อน <laughs> ใช่ใช่ใช่
รวยแล้ว ไอ้
เออ
โอเคเนาะ
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ